เด็กไทยวิถีใหม่
รวมไทยสร้างชาติ
ด้วยภักดีมีคุณธรรม
สวัส
สวัสดี
สวัสดี
ดี
ค่
ค่
ค่ะเด็
ะ
ะ
ก
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูออมแอม
ๆพี่ฝน
ครูฝนค่ะ
วันนี้นะคะ คุณครูออมแอมก็จะมาสอนเด็กๆ เรื่องความสำคัญของวันเด็กค่ะ เด็กๆ รู้ไหมคะว่าวันเด็กเนี่ยตรงกับวันอะไร เก่งมากค่ะ ตรงกับวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมในทุกๆปีค่ะ ซึ่งในทุกๆปีนะคะ ก็จะมีการให้คำขวัญสำหรับเด็กๆ โดยนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยค่ะพี่ฝน และพี่ฝนรู้ไหมคะว่าทำไมจะต้องจัดงานวันเด็กขึ้นคะ
อืมเด็กๆรู้หรือเปล่าคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะ เราจัดงานวันเด็กขึ้นเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆเนี่ยเห็นถึงความสำคัญและเห็นถึงความต้องการของเด็กๆค่ะ แล้วยังมีอะไรอีกคะครูฝน
ค่ะในกิจกรรมวันเด็กนะคะ ก็จะมีการแสดงความสามารถของเด็กๆนะคะ ทั้งด้านร้องเพลง เต้น และก็ตอบคำถามนะคะ ในกิจกรรมงานวันเด็กนะคะ
ในกิจกรรมวันเด็กนะคะ เด็กๆก็จะมีความสุขกับการได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆ ได้ทำกิจกรรมกับคุณพ่อคุณแม่ รวมไปถึงการได้รับของขวัญจากการทำกิจกรรมด้วยค่ะครูฝน วันนี้คุณครูแอมก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆร่วมทำกันด้วยค่ะ โดยให้เด็กๆนำของเล่นที่เด็กๆมีอยู่ที่บ้านเนี่ยนำมาต่อเป็นรูปเลขเก้าค่ะ และก็อย่าลืมเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังด้วยนะคะ
เล่าเสร็จเด็กๆอย่าลืมเก็บของเล่นเข้าที่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูฝน
พี่ฝน
และคุณครูออมแอม
ขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ